สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับช่อง WizTech นะครับ สำหรับวันนี้เราก็จะมาคุยกัน ต่อนะครับ จากคราวที่แล้วนะครับที่ช่องของเรา นะครับ ผมก็ได้มีการลงคลิปเกี่ยวกับ Kubernetes ไป 2 คลิปแล้วนะครับ ก็คือคลิปแรกนี่ก็จะเป็น เรื่องของการ รู้จัก Kubernetes เบื้องต้นนะครับ แล้วก็ต่อด้วย เรื่องของ Pod นะครับสำหรับมาวันนี้เนี่ยเราก็จะมาดูกันต่อนะครับ เรื่อง Namespace แล้วก็ deployment นะครับ ก่อนอื่นก็จะ มาดูในเครื่องผมก่อนนะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ย ผม ทำ VM นะครับอยู่บนโน้ตบุ๊ก โดยที่ OS ของผมเป็น Ubuntu นะครับ 20.04 LTS นะครับ แล้วก็เครื่องนี้ ผมมี Network Interface 2 การ์ดนะครับ ก็คือ ETH0 นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็น Network แบบ NAT นะครับ แล้วก็ Network Card ที่ 2 นะครับ ก็คือ Interface เป็น ETH1 นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็น Network แบบ Host Only นะครับ นั่นหมายความว่าจาก Host เนี่ยก็คือจากตัว Windows เนี่ยผมสามารถที่จะ access มาที่ IP 172.16.16.111 ได้โดยตรงเลยนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะมา install Kubernetes กันก่อนนะครับ โดยวันนี้เราจะใช้เป็น K3s สำหรับคำสั่งในการติดตั้ง Kubernetes K3s นะครับ ก็ command นี่ ก็เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้ที่ GitHub ของช่องนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะใส่ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ คำสั่งก็จะเป็นคำสั่งนะครับ curl นะครับ คำสั่งส่วนแรกนี้ก็จะเป็นการ ดึงนะครับแพ็กเกจจากเว็บไซต์ get.k3s.io มานะครับ แล้วก็มาติดตั้งในเครื่อง VM นี้นะครับ เนื่องจาก ผมมี interface 2 interface ในเครื่องนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะต้องมีการระบุว่าเราจะใช้ IP ไหนนะครับ ในที่นี้ผมจะใช้ IP 172.16.16.111 นะครับ เราก็ระบุไปว่า node IP คือ IP เบอร์นี้ แล้วก็ node external IP ก็เบอร์เดียวกันนะครับ enter ปรากฏว่า ลืมปิดเครื่องหมาย ฟันหนู ก็ตอนนี้เดี๋ยวมันก็จะเริ่มการติดตั้งนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเร่งไปไวๆเลย กลับมาเจอกันอีกทีหลังจากที่ มีการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนี้ผมก็จะ copy นะครับ config file นะครับ หรือว่าเจ้า kubeconfig นะครับ มันจะชื่อ อยู่ใต้ /etc/rancher/k3s นะครับ ไปไว้ที่ home directory ของเรานะครับ แล้วก็ใต้ subdirectory kube.kube แล้วไฟล์ชื่อ config ขอ sudo นิดนึง โอเค ขอเช็ค permission หน่อยนะครับ โอเค แล้วหลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะ run kubectl นะครับ หรือถ้าใครไปดูในคลิปต่างประเทศเขาจะอ่านว่า kubectl นะครับ ส่วนตัวผมชอบเรียก kubectl มากกว่านะครับ get node ก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยเรามีการอัพ Kubernetes cluster 1 node ขึ้นมาแล้วนะครับ โดยที่ node นี้จะทำหน้าที่เป็นทั้ง master node แล้วก็ worker node ด้วยนะครับ เดี๋ยวในคลิปต่อๆไปผมก็จะทยอยแนะนำนะครับ การติดตั้ง Kubernetes แบบหลายๆ node นะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ฝากเพื่อนๆ Subscribe ช่องไว้ให้ด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆ ก็จะได้ติดตามกัน โอเคต่อกันเลย นะครับ หลังจากพอเราติดตั้งเสร็จใหม่ๆนะครับ เราก็อาจจะลองดูว่าใน ตัว K3s เนี่ยนะครับ เขามีการอัพ pod ต่างๆ หรือว่า service ต่างๆเนี่ยมาอะไรมาให้เราบ้างนะครับ get pod -a นะครับ ก็จะเห็นว่ามี pod ต่างๆนะครับที่เขา ติดตั้งมาให้แล้ว ข้อดีหนึ่งของการใช้ K3s ก็คือมันจะมีตัว load balancer นะครับ ชื่อ Service LB เนี่ย อัพมาให้เลยโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็จะมีตัว Ingress Controller ที่ชื่อ Traefik ติดตั้งมาให้ พร้อมอยู่แล้วนะครับ เราลองดูวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง namespace นะครับ ก่อนอื่นเราก็จะดูก่อนว่า ในเครื่องของเราเนี่ย หรือว่าใน Kubernetes cluster ของเราตอนนี้เนี่ยมี namespace อะไรบ้างนะครับ เราก็ kubectl get namespace นะครับก็จะเห็นว่า มี namespace ที่ชื่อ default นะครับ ซึ่ง ก็คือเป็น default namespace ของเราเวลาที่เราสร้าง pod อะไรต่างๆลงไปเนี่ยนะครับ ถ้าไม่ได้มีการ กำหนด namespace นะครับ pod ต่างๆ เหล่านั้นก็จะถูกติดตั้งที่ namespace default นะครับ แล้วก็จะมีอีก 3 ส่วนเป็นของ system ก็จะชื่อ kube node list kube public แล้วก็ kube system นะครับ คราวนี้เรามาดู สไลด์ กันนิดหนึ่งนะครับ เรื่อง namespace นะครับ ใน Kubernetes เนี่ยครับก็ จะมี ส่วนที่เราเรียกว่า namespace นะครับ namespace ก็จะทำหน้าที่นะครับ แบ่งพื้นที่ในคลัสเตอร์ของเราเนี่ยออกเป็นส่วนๆนะครับ ซึ่งแต่ละส่วนเนี่ยเราอาจจะ กำหนดให้เป็นของผู้ใช้แต่ละคนนะครับก็ได้ หรืออาจจะเป็นแอปพลิเคชันแต่ละตัวเราก็ติดตั้ง อยู่ใน Namespace ของตัวเองนะครับ เพื่อให้การบริหารจัดการเนี่ยมันง่ายนะครับ รวมถึงเราสามารถที่จะใช้ Namespace เนี่ยในการกำหนด ทรัพยากร ที่ Namespace นั้นสามารถจะใช้ได้ด้วยเช่นกันครับ ใน Namespace ก็จะมีข้อกำหนดอยู่นิดหน่อยนะครับ ก็คือว่า อย่างที่บอกไปแล้วว่าก็คือ Namespace เนี่ยเราเอาไว้ใช้สำหรับคล้ายๆกับสร้างเป็น virtual cluster ขึ้นมาภายใน Kubernetes อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็โดย namespace เหล่านั้นเนี่ยเราก็ อาจจะ assign ให้กับเป็น user หรือเป็นทีม หรือเป็นโปรเจกต์หรือเป็นแอปพลิเคชันอะไรต่างๆ ก็ได้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ คิดว่ามีประโยชน์ก็คือว่าเราสามารถที่จะกำหนดนะครับ จำนวนทรัพยากรที่สามารถใช้ได้ในแต่ละ namespace นะครับ อันนี้ก็จะเหมาะกับสำหรับระบบใหญ่ๆนะครับ เนื่องจากว่า ระบบใหญ่ๆ เรามีคลัสเตอร์ใหญ่ๆเนี่ยมี ผู้ใช้อยู่อาจจะหลายทีม หลายกลุ่ม หลายแอปพลิเคชัน เพราะนั้นเนี่ย ถ้าเรามีการกำหนด การจำกัดทรัพยากรเนี่ยก็จะช่วยป้องกันไม่ให้ระบบใดระบบหนึ่ง หรือผู้ใช้คนใดคนหนึ่งเนี่ย ครอบครองทรัพยากรที่มากจนเกินไปนะครับ คราวนี้ใน เรื่องของการตั้งชื่อ namespace ก็มี รายละเอียดอยู่นิดหน่อยเท่านั้นนะก็คือว่า ใน Kubernetes เนี่ยนะครับ object ทุกอย่างเนี่ยจะต้องมีการตั้งชื่อนะครับ แล้วก็ Object ที่อยู่ภายใน namespace เดียวกันเนี่ยนะครับจะต้องมีชื่อไม่ซ้ำกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่า namespace ชื่อ default เนี่ยนะครับเราก็มีชื่อนี้ type a ขีด app 1นะครับ แล้วก็มี type b ขีด app 1นะแบบนี้ก็คือไม่ซ้ำกันนะครับ ก็ใช้ได้ ใน namespace ถัดมาสมมติชื่อทีมนะครับ เราก็จะมีชื่อ object type a ขีด app 1 อีกก็ได้นะครับ ก็ถือว่าไม่ซ้ำกันเพราะว่าเป็นคนละ namespace กับ default นะครับ ส่วนอันสุดท้ายก็คือแบบนี้ไม่ได้นะครับ ก็คือเราจะเห็นว่า ในนี้ใน namespace project เนี่ยเรามี object ที่ชื่อ type a app 2 ไปแล้วนะครับ จะมีซ้ำอีกไม่ได้นะครับ ก็คือถ้าเรามีการพยายามตั้งชื่อที่ซ้ำกันภายใน namespace เดียวกันเนี่ย ตัว Kubernetes cluster ก็จะแจ้ง error ออกมานะครับ คราวนี้เรามาดูคำสั่งในการสร้าง namespace กันบ้างนะครับคำสั่งก็ง่ายๆนะครับ kubectl create นะครับ namespace นะครับ อันนี้เราจะคีย์คำว่า namespace เต็มเลย หรือจะใช้ตัวย่อก็ได้นะครับ สมมติว่าเป็น project 01 นะครับ แล้วก็ q ก็จะได้ขึ้นมาแล้วนะครับ ขอสร้างอีกสักตัวหนึ่งนะครับ ก็เป็น kube 02 นะครับ เช็คดู นะครับเราก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยเราจะมี namespace ใหม่เพิ่มเข้ามานะครับ โดยที่ ชื่อว่า project 01 กับ project 02 นะครับ คราวนี้เราจะลองสร้าง pod ดูนะครับ ผิดนะครับ ต้องรัน นะคราวนี้จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยเรามีการขอขยายตัวใหญ่นิดนึงลืมไปครับ เราก็ลอง get pod ดูนะครับ จะให้ดูว่า pod เราเนี่ยอยู่ที่ไหน Get pod ขีด A นะครับ ขีด O Y สังเกตดูนะครับ ก็จะเห็นว่า ตอน pod ที่เราเพิ่งสร้างเนี่ยที่ชื่อ Nginx เนี่ยนะครับ ตอนนี้เนี่ยมันจะรันอยู่ใน default namespace นะครับ คราวนี้เราจะ ลองสร้างเพิ่มนะครับ เราลองสร้างเพิ่ม แล้วก็ระบุ namespace ไปว่า kubectl -n 01 project 01 แล้วเราก็จะมีการรัน pod อีกอันหนึ่ง ที่ชื่อ nginx เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอยู่คนละ namespace นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีการสร้าง pod ขึ้นมาได้ เราลองเช็คดูนะครับ เราจะเห็นว่า ตอนนี้เนี่ยเรามี pod ที่ชื่อ Nginx 2 ตัวนะครับ ก็คือตัวแรกเนี่ยอยู่ใน default namespace นะครับ แล้วก็ตัวที่2เนี่ยอยู่ที่ namespace ที่ชื่อ project 01 นะครับเห็นว่าชื่อเหมือนกันได้ไม่เป็นไรนะครับ คราวนี้เราจะลองดูซิว่านะครับ ถ้าเรารัน command เดิมอีกครั้งนะครับ ก็คือเป็นการสร้าง pod ที่ชื่อ Nginx อีกครั้งหนึ่งนะครับ ภายใน project namespace project 01 จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ มันก็จะเกิด error ทันทีนะครับ โดยที่ Kubernetes จะบอกว่า pod ที่ชื่อ Nginx เนี่ยมีอยู่แล้วนะครับ ไม่สามารถที่จะสร้างเพิ่มได้อีกนะครับ ถ้าเราต้องการจะสร้างจริงๆ เราก็จะต้องตั้งชื่อให้ต่างออกไปนะครับ เช่น เป็น Nginx 2 แบบนี้ เช็คดู สังเกตเห็นไหมครับ ตอนนี้เนี่ยใน namespace project 01 เรามี 2 pod แล้วนะครับ ก็คือ nginx เฉยๆ กับ nginx 01 นะครับ ส่วนข้างหลังนี่ก็จะเป็น internal IP ของ pod นะครับ ตามที่คุยกันไปเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ มาถึงตอนนี้ผมจะลบ pod ที่สร้างขึ้นมาออกก่อนนะครับ ก็ลบตัวนี้นะครับ ผมไม่ได้มีการระบุ namespace เนี่ย เพราะนั้นเนี่ยมันจะลบ nginx ที่อยู่ใน default namespace นะครับให้ดู นี่เห็นไหมครับ ตัวนี้หายไปแล้วนะครับ หลังจากนี้ผมจะลบ ใส่กิ่งใส่ไว้ข้างหลังก็ได้นะครับ 01 ก็คือลบ pod nginx 01 ที่อยู่ใน namespace project 01 แล้วก็ pod nginx 2 เช็คดูนะครับ ก็เห็นว่า pod nginx ทั้งหมดหายไปแล้วนะครับ คร่าวๆก็เรื่องของ namespace ก็ประมาณนี้นะครับ